เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา กระทรวงการต่างประเทศจัดงานวันอาเซียน เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบสาม ปี ของการก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ซึ่งในปีนี้เน้นการจัดงานแบบวิถีใหม่ มีการเว้นระยะห่างทางสังคม กิจกรรมสำคัญในงานครั้งนี้คือ การเชิญธงอาเซียนขึ้นสู่ยอดเสา และการสัมมนาวิชาการผ่านระบบออนไลน์ โดยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาเซียน ภายใต้หัวข้ออาเซียนสู่วิถีใหม่ก้าวอย่างไรให้ยั่งยืน
ที่ผ่านมาในแต่ละปีอาเซียนมีการเดินทางไปประชุมระหว่างกันเนี่ยมากกว่า สามร้อย การประชุมนะคะแต่ปัจจุบันการประชุมเหล่านั้นก็ปรับเปลี่ยนมาโดยใช้รูปแบบของการประชุมผ่านระบบการประชุมทางไกลนะคะผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ ในด้านเศรษฐกิจนะคะอาเซียนก็หันมาใช้การติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเริ่มมีการพูดถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะเราจะเห็นที่เราเรียกว่า telemedicine นะคะเอาระบบเทคโนโลยีมาใช้นะคะในการติดตาม ผู้ติดเชื้อต่างๆนะคะทั้งหมดนี้ก็ก็เป็นความร่วมมือของอาเซียนนะคะในการปรับตัวเข้าสู่ยุควิถีใหม่ค่ะ
The battle against the pandemic will neither be short nor easy, but only through regional and global cooperation we will be able to bounce back better and turn our, one of the darkest crises of our time into opportunity for a brighter future.
ตลอด ห้าสิบสาม ปีที่ผ่านมา อาเซียนมีบทบาทสำคัญในการรักษาสันติภาพในภูมิภาค ซึ่งช่วยเอื้ออำนวยให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และความสัมพันธ์อันดีในระดับประชาชน สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ